วิธีให้ เอ ไอ ช่วยคิดคำคม หนึ่งร้อย ข้อให้แบบง่ายและไวทำอย่างไรวันนี้ครูนี้จะมาแชร์ไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ให้เราเข้าที่ Google ค่ะ และพิมพ์ ChatGPT และเลือกอันนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เลือก Try ChatGPT ค่ะ และกด Login นะคะ ด้วยอีเมลของเราค่ะ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำค้นหาที่เราต้องการคุณนี่พิมพ์เป็น หนึ่งร้อย คำคมเกี่ยวกับความสุข แล้วกดส่งค่ะ ซึ่งภาษาไทยจะใช้ระยะเวลาการประมวลผลมากกว่าภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นรอระบบทำการประมวลผลนะคะ เมื่อระบบทำการประมวลผลแล้วจะหยุดนะ ถ้าระบบหยุดค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือพิมพ์คำว่าต่อแล้วกดส่งค่ะ เอ ไอ ก็จะทำการประมวลคำคมให้เราจนครบ หนึ่งร้อย คำคมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คำคมทั้ง หนึ่งร้อย คำคมแล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากให้ เอ ไอ ทำการค้นหาคำคมอะไรก็สามารถพิมพ์คำค้นหาที่เราต้องการได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหม ถ้าง่ายพิมพ์โอเคและแชร์แบ่งปันเพื่อนๆ รู้ค่า Kruneeni TikTok Expert ค่ะ